We did the very first long walk years ago to inspire everyday people.
ในโลกดิสโทเปียที่รัฐบาลภายใต้การปกครองของ The Major เข้าควบคุมทุกสิ่ง ชายหนุ่ม 50 คนจากทั่วประเทศ ถูกบังคับให้เข้าร่วมการแข่งขันที่จัดขึ้นประจำปี อย่าง TheLongWalk เกมเดินมรณะ
Who's ready to win?
ที่มีกฎเหล็กสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นสมองคือ ห้ามเดินช้ากว่า 3 ไมล์ต่อชั่วโมง หากล้มเหลว ผู้เข้าแข่งขันจะถูกกำจัดทิ้ง ถ้าไม่อยากถูกกำจัด จงจำยอมต่อกฎเกมเดินมรณะ 1. Walker ต้องรักษาความเร็ว ในการเดินให้มากกว่า 3 ไมล์ต่อชั่วโมง 2. Walker แต่ละคนจะมีตัวจับเวลาเริ่มต้นที่ 120 วินาที ถ้าความเร็วลดลงต่ำกว่า 3 ไมล์ต่อชั่วโมง ตัวจับเวลาจะเริ่มนับถอยหลังทันที 3. หาก Walker ไม่สามารถรักษาความเร็วได้ตามกำหนดจะถูกเตือน
This is walk or die. Just making it to the next moment.
4. Walker จะได้รับการเตือนเมื่อเวลาลดลงถึงจุดที่กำหนด
Walk.
เมื่อเวลาลดลงเหลือ 90 วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่ 1 เมื่อเวลาลดลงเหลือ 60 วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่ 2 เมื่อเวลาลดลงเหลือ 30 วินาทีจะถูกเตือนครั้งที่ 3 5. หากเวลานับถอยหลังจนเหลือศูนย์ Walker จะถูกลั่นกระสุนใส่หัวกำจัดออกจากการแข่งขัน
You'll walk as long as you can.
6. หาก Walker ออกนอกเส้นทาง ทำร้ายทหารหรือขัดขวาง Walker คนอื่น โทษคือตายสถานเดียว 7. ไม่อนุญาตให้ Walker รับความช่วยเหลือจากคนภายนอกโดยเด็ดขาด
I'm so sorry, Mom!
8. Walker สามารถช่วยเหลือกันได้ ตราบใดที่ยังรักษาความเร็วได้ตามกำหนด 9. ไม่มีการพัก ไม่มีเส้นชัย การแข่งขันดำเนินไป จนกว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว
Until there's only one of you left.
10. Walker ผู้ชนะการแข่งขัน จะได้รับรางวัลเป็นทุกสิ่งที่เขาต้องการ ไปตลอดชีวิต
But sometimes the body won't listen.
50 Walker สู่เกมเดินตายไร้เส้นชัย มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะรอด
You boys are the answer. The long walk is the answer.
จาก TheLongWalk เกมเดินมรณะ 11 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์